สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับ วันนี้แม็กก็อยู่กันที่โชว์รูม Ford พระประแดงนั่นเองนะครับ วันนี้มีรถนะครับที่เรียกว่ารุ่นขายดีนะครับท็อปมาก ๆ ในช่วงนี้เลยนะครับ ก็คือ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ สีนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยนะครับนำคลิปรถแต่งนะครับหล่อๆ มาให้ชมกันนะครับ โอเค งั้นก็ไม่รอช้านะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาชมกันเลยนะครับว่า Open Cab คันนี้นะครับ สีดำหล่อๆ แบบนี้เขาแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับอ่าแม็กพามาชมเลย เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ ฟอนต์ FORD นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ ตัวหนังสือนะ ก็จะเป็น FORD สีดำหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ และก็จะมีไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับ สาม ดวงนะ เป็นสีส้มนะ อันนี้ลูกค้าจะนิยมติดสีส้มหรือสีขาวนะครับ เอาที่ลูกค้าชอบเลยนะครับ ส่วนตะแกรงรังผึ้งนะครับ หรือว่ากระจังหน้า FORD นี้นะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเหมือนตัว Raptor เลย หรือเรียกกันว่ากระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็จะได้หล่อๆแบบนี้เลย แล้วระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ มาดูกันที่ไฟหน้าบ้างนะครับ ไฟนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากไฟหลอดนะครับ หรือไฟไส้นะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับ จะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ จะมีเส้น daytime นะครับ อ่า เห็นไหม จะมีเส้น daytime นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟลูกแก้ว อันนี้เลือกเป็น blue eye เลยนะครับ สีน้ำเงินนะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่นะครับ ในโคมเดียวกันเลยนะครับ หล่อมากๆนะครับ คันนี้แม็กแนะนำว่าถ้าติดครอบไฟหน้าจะทำให้รถดูดุดันมากกว่านี้นะครับ มาดูกันที่กันชนหน้าบ้าง กันชนหน้านะครับ เดิมๆในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ลูกค้าติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะครับ ก็จะได้ไฟตัดหมอกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟหลอดนะครับ ไฟไฮฮาโดรเจนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ หล่อเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะเว้นช่องระบายความร้อนหรืออินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวนี้นะครับในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะมีห่วงลากจูงฝั่งผู้โดยสารนะครับ มาให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีพลาสติกนะครับ กันหินดีด กันน้ำดีด กันโคลนดีดนะครับ มาต่อกันที่ด้านบนกันบ้างนะครับ ฝากระโปรงนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำหล่อๆเลยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับรูปกระทิงนะครับอ่าเป็นกระทิงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับเราจะมีนะครับให้เลือกนะครับด้วยกันทั้งหมดสามแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทิงนะครับแรดนะครับหรือม้ามาแตงนะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระทิงนะอันนี้สกู๊ปนะครับเราแปะเข้าไปนะครับไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับไม่มีผลต่อตัวรถนะ สามารถแกะออกได้ตลอดเวลานะครับ ซุ้มล้อเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยขนาดสามนิ้วนะครับก็จะได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับปีกนกเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับโช้คอัพยังเป็นโช้ค twin tube อยู่นะครับ หน้าทวิตนะครับหลังหลังดำนะครับ แม็กและยางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะยางเราใส่ของซูแม็กให้ลูกค้านะครับลูกค้าเลือกเป็นซูแม็กนะเป็นยาง all terrain นะครับจับคู่มากับแม็กแวมไพร์นะครับ หล่อๆสีดำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าใส่เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับจะเป็นสองห้าห้า หกสิบนะครับ อาร์ สิบแปด นะ นิยมใส่กันมากๆนะครับช่วงนี้เห็นไหมให้ดูหน้ายาง รอเลยนะครับ มาต่อกันที่แก้มข้างนะครับแก้มข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะครับหล่อๆแบบนี้นะอันนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะเราไม่ได้แปะหลอกๆนะครับอันนี้ระบายความร้อนจริงๆนะ ฟิล์มนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับสี่สิบ หกสิบ แปดสิบเลือกได้เลยนะครับตามที่ลูกค้าถนัดนะครับหรือต้องการนะกระจกมองข้างนะครับยังเป็นกระจกพับมือนะครับ แต่ไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสีส้มนะตัวนี้ ด้านในนะครับเราก็จะปรับด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ กันศาสตร์นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะติดหรือไม่ติดนะครับอันนี้ก็ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับก็จะมีโลโก้ Ranger ให้นะครับมาดูกันที่เบ้ารองมือเปิดนะครับอ่าเบ้ามือจับนะครับอันนี้ก็ใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ Ranger นะครับตรงรุ่นเลยนะครับไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยเลยนะไม่ว่าจะใส่แหวนนะครับหรือว่าเล็บนะก็จะไม่มีรอยนะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ Ranger หล่อๆคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า รถนะครับสามารถเลือกแปะสติกเกอร์ได้ สามถึงสี่สิบ ลายเลยนะครับลูกค้ามีลายในใจก็เอามาให้ทางเรานะครับดูได้นะครับก็จะช่วยออกแบบให้นะครับหล่อๆแบบนี้นะสาดโคลนกันไปเลยนะครับนี่ก็สาดตั้งแต่กลางรถนะครับถึงท้ายรถเลยนะครับ บันไดข้างนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็จะหล่อแบบนี้เลยนะ ขึ้นลงนะครับ สะดวกสบายนะครับ มาดูกันที่ roll bar เหล็กนะครับ Outlander นะครับ จี ที นะ ตัวนี้ก็นิยมใส่นะครับ เป็น roll bar นะครับ ลูกค้าเลือกได้จะแขนสั้นแขนยาวนะครับ อ่ะอันนี้ก็ลูกค้าเลือกมาถึงอ่าไม่ถึงท้ายรถนะ อันนี้ก็ ไขน็อตเข้าไปนะครับ ไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เรานะครับแกะออกแล้วก็ไขน็อตลงไปนะครับ ดังนั้นติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็ถอดออกง่ายด้วยนะ อันนี้ก็ขนของได้สบายเยอะมากๆนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้เราก็ปิดติดกันรอยให้นะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้จะติดหรือไม่ติดนะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นโช้คอัพแบบไขว้นะครับ แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับ ก็ smooth นะครับ ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ เข้าโค้งดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แหนบนะครับจะเป็นแผ่นบางทั้งหมดสี่เส้นนะครับ ข้างบนสามนะ ข้างล่างหนึ่งนะครับ รับน้ำหนักได้เกินหนึ่งตันเลยนะครับ ตัวนี้บันไดข้างจะยังไม่มีนะครับในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปนะครับ ไฟท้ายนะครับยังเป็นไฟหลอดนะครับ อันนี้เราใส่ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้นะ ไฟหลอดหรือไฟไส้นั่นเองนะครับ มาดูท้ายกระบะกันมั่ง ท้ายกระบะนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวอยู่ตรงมือเปิดนะครับ ฝาท้ายนะครับ เราใส่ครอบฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เรียกว่าแต่งเป็น Black Edition เลยนะครับ สีดำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งรถเลยนะครับ ตัว Ranger นะครับที่ปั๊มลงไปก็ติดอะคริลิกสีดำนะครับทำให้เป็นตัวอักษรตัวนูนขึ้นมานะครับ หล่อมากๆเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะ กันชนนะครับตัวนี้นะลูกค้าติดกันชนเหล็กของเดลต้านะครับ เดิมๆในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะยังไม่มีกันชนท้ายให้นะครับ ตัวนี้ก็ติดไปเลยนะครับของเดลต้ามีห่วงลากจูงนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมียางอะไหล่ให้นะครับ เดี๋ยวแม็กให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ท้ายกระบะนะครับว่าพอเปิดฝาท้ายแล้วนะครับ กว้างขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวแม็กเปิดให้ดู แนะนำนะครับ ฝาท้ายจะยังไม่ใช่เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ แนะนำให้ติดตั้งนะครับโช้คอัพ จี ที Pro นะครับ จะทำให้รถเปิดฝาท้ายง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วยผ่อนแรงของเราด้วยนะครับ ฝาท้ายนะครับจะมีนะครับเส้นไม้บรรทัดนะครับในการทำงานช่างนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัว C นะ ไว้ล็อกนะครับ ล็อกไม้นะครับทำงานช่างได้เลยนะครับ liner เราใส่ให้นะครับท้ายกระบะนะครับ ของเดิมเราคืนให้นะครับ liner นะครับติดตั้งมาแล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยเลยนะครับ เพราะว่า liner จะช่วยทำให้รถลูกค้าไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็สามารถขนของได้เยอะมากๆเลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับว่ารถเรานะครับ ฐาน ของตัวล้อนะครับ ขยายเพิ่มอีก ห้าสิบเซนติเมตรนะครับทำให้รถเรากว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ มาดูกันนะครับว่าด้านในแต่งอะไรกันเข้าไปบ้าง สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ เริ่มกันที่แคปนะครับ เบาะแคปนะครับ มีการเปลี่ยนนะครับ จากสีดำนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ หล่อมากๆเลยนะครับ แล้วห้องโดยสารฝั่งแคปนะครับ ก็กว้างมากๆนะครับ มาดูเบาะคู่หน้ากันบ้าง คู่หน้าก็มีการเปลี่ยนเบาะนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ Airbag สองลูกนะครับ ในรุ่น Open Cab นะ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะดีไซน์แบบใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดสีเทานะ จอนะครับ จอกลางนะ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ นะครับ สามารถเช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้นะครับ นัดเข้าศูนย์บริการผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็ ปลดล็อกรถจากระยะไกลได้นะครับ แอร์นะครับ เป็นแอร์อัตโนมัตินะ ตัวนี้นะ ด้านล่างจะมี Type C และ ยู เอส บี ให้นะครับ สามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้นนะครับ หก สปีดนะครับ ตัวนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบรกมือนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ มาดูที่จอจอด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ ฝั่งขวานะครับ จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ สามารถกดดูนะครับ เรื่องความร้อนน้ำมันนะครับ ระยะทางได้นะครับ และหน้าจอด้านหลัง แปด นิ้วนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจไขนะครับ อ่า ไฟหน้านะครับ เป็นไฟอัตโนมัติตั้งได้นะครับ แล้วก็ปุ่มแดงๆนั่นคือไฟตัดหมอกนั่นเองครับ ที่เราใส่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ค่าตัว เจ็ดแสนเก้าพัน บาท แต่งคุ้มค่าคุ้มราคา น่าใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ Open Cab อยู่นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความใหญ่ของเขานะ ความคุ้มค่าของเขานะครับ หรือว่าเครื่องยนต์นะครับ เรียกว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วนะครับกับ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ น่าจะถูกใจนะครับ คนที่กำลังมองหา Open Cab ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะ โปรโมชั่นและแคมเปญดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถแคปอยู่นะครับ ลองนะครับทักเข้ามาสอบถามนะครับ แคมเปญและโปรโมชั่นนะครับ ก็จะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปขับกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ของเรานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับถึงที่นะครับ แล้วก็ส่งรถนะครับถึงบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ลูกค้าสามารถอา ออกรถกับทางเราได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับ ยังไม่มั่นใจนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับว่า รถที่ลูกค้านะครับอยากจะใช้นะเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่า สี่ ประตูนะครับ เดี๋ยวทางเราจะแนะนำให้นะครับ ยังไงวันนี้นะครับแม็กก็ฝาก Open Cab คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ